สวัสดีค่ะ วันนี้ครูตู่นะคะจะมาสอนในเรื่องของมารยาทในการอ่าน และมีนิสัยรักการอ่านค่ะ มารยาทคือข้อควรปฏิบัติ เป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติต่อผู้อื่น ในการอ่านหนังสือ บทความ วรรณกรรม สื่อสิ่งพิมพ์ หรือสื่ออื่นๆ หากอยู่ในที่สาธารณะ เราควรระมัดระวังเรื่องมารยาทนะคะ เพื่อเป็นการไม่รบกวนผู้อื่น ให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญค่ะ มารยาทในการอ่านนะคะ มีแนวปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น เพราะว่าการอ่านหนังสือนะคะ จะต้องใช้สมาธิในการอ่าน เพื่อเป็นการไม่รบกวน เราควรอ่านในใจนะคะ สอง ไม่เล่นกันในขณะอ่านหนังสือ เพราะว่าการเล่นกันในการอ่านหนังสือ เราจะไม่มีสมาธิและเสียงดังรบกวนผู้อื่นค่ะ สาม หยิบจับหนังสืออย่างเบามือ เพราะหนังสือทำจากกระดาษนะคะ ถ้าเราหยิบแรงหนังสือจะขาดง่ายค่ะ สี่ ไม่ขีดเขียนสิ่งใดลงในหนังสือนะคะ ถ้าเป็นหนังสือที่เป็นของผู้อื่น หรือยืมมาจากห้องสมุด มันจะเป็นของส่วนรวมค่ะ เราจะไม่ขีดเขียนลงไปนะคะ ห้า เราจะไม่พับหนังสือนะคะ เพราะว่ากระดาษเมื่อพับแล้วจะเป็นรอยตลอดไปค่ะ หก ไม่ฉีกส่วนใดส่วนหนึ่งของหนังสือนะคะ เพราะว่าข้อมูลในหนังสือเมื่อเราฉีกขาดออกแล้ว ข้อมูลจะไม่สมบูรณ์ และจะทำให้เราสืบค้นข้อมูลได้ไม่เต็มที่ค่ะ เจ็ด ไม่อ่านเอกสารหรือข้อความของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวเราจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของก่อนค่ะ แปด เมื่ออ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ เราควรเก็บไว้เป็นที่ อย่างเช่นเราไปที่ห้องสมุดนะคะ นำหนังสือออกมาอ่านแล้ว เมื่ออ่านเสร็จบรรณารักษ์จะกำหนดสถานที่ให้เราวางไว้นะคะ เพื่อที่จะเก็บเข้าในชั้นได้เหมือนเดิม เพื่อให้บริการต่อไปค่ะ ค่ะ มีนิสัยรักการอ่านนะคะ เราจะมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ การสร้างนิสัยรักการอ่านด้วยตัวเราเองนะคะ ก็จะมีแนวทางปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง อ่านเพื่อจะเรียนรู้ในหนึ่งวัน อ่านหนังสือสองหน้าพอนะคะ ค่ะ สอง อย่าบังคับให้ตัวเองอ่าน และไม่จำเป็นต้องอ่านเร็วนะคะ สาม เริ่มอ่านจากหนังสือที่สั้นๆ สี่ อ่านหนังสือแล้วลองทำค่ะ ห้า อ่านหนังสือแล้วเล่าต่อ หก มีหนังสืออยู่ข้างเตียงตลอดนะคะ เพื่อมีเวลาว่างเราจะได้หยิบหนังสือมาอ่านค่ะ เจ็ด มีหนังสือติดตัวตลอดนะคะ เมื่อเรามีเวลาว่างเราจะหยิบหนังสือออกมาอ่าน ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตามนะคะ แปด มีมุมอ่านหนังสือดีๆ เราจะมี ความรู้สึกในการที่จะอยากอ่านหนังสือและมุมนั่งอ่านหนังสือดีๆค่ะ เก้า นะคะ นำหนังสือที่เราชอบ นำกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนี้นะคะ เราก็จะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับบทเรียนนะคะ มานำเสนอ ก็ฝากนักศึกษาติดตามคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย